แต่ของที่มันมีล่าสุดโคตรถูก
ให้มึงซื้อใน Shopee แบบไป70 บาทได้สอง ย้ายเป้าแต่เก็บเลือดตามมันตามใบที่มึงย้าย ย้ายเป้า ย้ายเป้าไม่เคาน์เตอร์ก็ได้ย้ายเป้า ห้ามเคาน์เตอร์ย้ายเป้า
บุญอะไรคนเดียว
ย้ายเป้า
ไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหนวะ
พี่เจอเงือกแน่
อุ้ยเชียร์เขาได้เริ่มก่อนด้วยชิบหายเลย
อ๋อแต่มันย้ายได้แค่ spell นี่หว่า single target spell ability ย้ายไม่ได้
โดนแน่ เก็บสาม
ก็คุ้มอยู่อะ
สาม
แย่ละ
เสือดำอยู่ไหนวะ
ได้ ได้
หายไปแล้ว
เหมือนเล่นยุคเก่าเลย
ทำไมวะ ใช่ไหมคลาส
The Rock มันนี่แหละ ไร
น่า
จั่วมา
น่าจะอยู่ในอะไรพี่บูมแล้วแหละถ้าอย่างนั้นอ่ะในข้างในนี้ของผมไม่มี
แล้วก็สกิล อะไรนะ เปิดห้าพวกรอยอะไรครับ ที่เหลือ
มันแบบ ออกเดียวแล้ว
เดี๋ยวนี้ไปห้อง
ใจว่าการที่เราจะออก แม่ตายก่อนแป๊ะ
แวบ
ก็จะมีจุด แพ้เสียดาย ชิว
แองเกอร์เอาวะ
เสือห้องปี๊บเข้าเลย
เออเนี่ย แองเกอร์ก็มึงไม่ได้มึงไม่ได้ใส่ใน
แองเกอร์เอาแองเกอร์เอา
ไม
เด็กกูเห็น่มึงตั้งอยู่
เก้า
ต้องใช้
เราลูกๆของพ่อ
แองเกอร์ไงต้องใช้
แต่ทำไม ไว้ตีเฮด อ๋อก็ติด
ไร
เอ็นทูม
ก็จะมันหนึ่งใบสอง ดูท็อปเจ็ด
เอ็นทูมแองเกอร์จบแล้วตี
สี่
ใบนี้
เงือกหน่อยไม่ใช่
มันใช้เป็นท่าจบกับเอนชานเมนฟ้าได้มึงได้ใส่
อีกสองสองใบขึ้น
ที่ว่าถ้าเราจั่วแล้วเขาทุกคนโม่สองรอบวง
มันไม่ได้ใส่
เมื่อไหร่ก็ตามที่มึงจั่วทุกคนโม่สองรอบวงแล้วมึงจั่ว50คนอื่นโม่100ไล่สาม
ใส่ปูก็ได้
กูอะไร
ปูจั่ว
กูแปดแลนไม่ใช่เหรอ
ไปแรง
กูแปดแลนสัตว์
วิ่งเลย
มันมีอยู่ในแฟ้มนี่ถ้าแชมป์ยังไม่ได้เอาไปอ่ะ
90 ล้าน
เอาไปแล้ว
แต่กูมีเอาไหมล่ะ
เออ
ผ่านเลย
แต่มันก็จะเป็นท่าจบอีกท่าหนึ่ง
เฮ้ ว้าว
ท่ามันโคตรยาว
ว้าว
ท่าใหญ่กูทำเหี้ยอะไรท่าใหญ่
ว้าว
ใช่
เล่นแบบกูนี่ท่าเล็กๆแต่มีหลายท่าทำได้เรื่อยๆ
ทำไม
ท่าเล็กๆแต่เกิดเต้นเลย
กิวโชว์
สร้างความกดดันให้บอร์ด
ไอตัวแนวเสาแดงน่าจะอยู่ที่พี่นะ
โอ้โหโลเจตโต้ทั้ง
ในอะไรผมไม่มีนะ
มึงเล่นเสือดำมึงไม่ใส่มีฮุกได้ยังไงวะ
ต้องการเหี้ย ทิ้งเลย
นี่มีฮุกนี่ได้เวลาหยิบมาใช้แล้วเลย
คอ
มีฮุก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 
แบทเทิล
เยอะไปเปล่า
ฮุกฮุก
หมื่นแวน
มิด
เดี๋ยวพี่เดียว
เช็ค คีพลัง
ต้องใส่อีกไหม
13,000
อืม กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะใส่เพราะว่ามันจะได้ช่วย
หมื่น
คนนี้พูดเสร็จ
ประหยัด
บายบาย จั่วหนึ่ง
ก็จัดไม่ยากใส่วัวใส่กูใส่
อันนี้ 20 2ขี้ เกียร์หนึ่งขึ้นไปห้ามกัด
หนึ่งที่พลังสอง
เข้าโซจั่วผ่านเลย
สแตนจั่ว
ควีนมาเชซ่า
ไลท์แครอน เอ็กเซลถูก จั่วหนึ่ง
นี่กลับบ้าน
เอาท่าผมคืนไปแล้วป่ะ
นั่นน่ะ
นี่
ขอบสกิลเปิดท็อปห้า
ของมึงนี่มันคือเน้นทิ้งลงหลุมทีละกี่ใบนะ
เออ
ไอเสือดำมันทิ้งทีละกี่ใบนะ
ทีละใบ
ถ้าทิ้งแรงจั่วสอง
permanent ตกหลุมจบ turn สร้าง1-1ตามใบที่ตกสมมติมึงทิ้ง2ใบก็สร้าง1-1
ไม่มันทิ้งเธอละใบ
ช้า เป็นกูน่ะ กูใส่ลูกแก้วแล้วกูโม่20จบ turn permanent ตกหลุม20กูสร้าง20ตัว กูเอาร้อยเลย
ต้องใส่ตรงนี้
ว้าว ว้าว
กูเอามันเลย
ว้าว
แบทเทิล
เอ้ย
12ตี
ถ้า search land ออกมาหมดแล้วสุดท้ายมันก็ไม่มีแรงขึ้นมือให้เด้งให้ทิ้ง
ปล่อยครับ
มันต้องแบบ
ทวินไร
ถูกไหม
เช็ค
ถ้ามึง search land ออกมาเยอะเกินอ่ะ
เซคันด์เช็ค
เช็คครับ
มัน
คีย์ครับพลัง
มันก็ต้อง ไม่ดีเลย
นิ่งเลยสิ
เจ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 
เอาสกิลจั่ว
นิ่งเลย
ไปแล้ว แล้วไวได้เก็บเอาอ่ะ เอาเบสิกแรงกลับมา ตามเบสิกตามแรง
17 ตีข้าง
เทียบมอร์บิดออปเปอร์ทูนิส
มิติ สกิลผู้ดีสวรรค์
อาร์เทค ดีจัง
เท่าไหร่
หนึ่งใบเข้าโซ่ถึงเข้าโซ่ มันจะบวก 5,000เทอร์นี้ไม่ใช่กับประชาทำไม่ได้
ปล่อยเลย ไม่มี
ตอนนี้ไป search ผู้ใช้นี่หว่า search หาอะไรก็ได้
17อันนี้วืด ตีเสร็จคาตบัต
ได้สอง
โซบัต โซบาหนึ่ง เป็นเข้าศพ
เสือดำ
คอคนหนึ่ง เอาคนนี้ มันจะบอก 2,000 ตามวัตกรตัวอื่นบวกไป 6,000
เสือดำ
6,000 15 10ที่แว่น เป็นเกสามโซ่ประมาณหนึ่ง ทิ้งมือสองใบ มันก็รอนใบมาได้ ชื่อสี่ สิบ
เออนี่ไงกระทิงแลนด์ฟอร์อาร์พิเศษ เท่จัง
ตีก่อน
มึงใส่บอยวอล์กเกอร์กันเลย
มันจะตีอยู่
ตายอย่างว่าไอ้เหี้ย
เท่าไหร่วะ10 20
แวนตีอะไร
มันตีแค่12
เช็คกี่ได้
ได้เดียว
ปล่อยเลย อืม
ตี
นี่มึงไม่ใส่เหรอ
เจอเข้า
คีปเอาแลนในหลุมขึ้นมาแถบนี้
ที่หนึ่ง
ดีจะตาย
เช็คคอมพิวเตอร์
เกือบได้ยัง
ตีเสร็จคาร์บัต
อัพคีปรีเทิร์นทาร์เก็ตแลนการ์ดฟอร์มโยเกฟอย่างทูแบทเทิลฟิลด์แคป
คอวอลเกอร์รอ
ครบปะ
โอ้วันนี้ก็ดีนี่หว่า Pay additional land ได้
ต้องรออีกฝ่ายเกรด3เนี่ยถึงจะบวกมือ
แล้วก็ upkeep ดู top ดู
สลิปเขียวพี่อยู่ตรงนี้
เอ้ย ดู top เมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเป็น land แปะได้
ขอชักกลับไปกัน ข้างใน
ตอนนี้ตัวเนี้ย
แล้วก็จบเทิร์นสกิลอบิเกลจบเทิร์น
นี่ป่ะ landfall บวกหนึ่ง
แซกตัวเอง
เออลองคิดดูว่าอาจจะใส่
ใส่ดิว่าเล่นท่าใหม่ๆบ้างดิว่าไอ้สัส
เอาเกรด 3 หนึ่งใบขึ้นมือ
น้ำดู
เชลซีขึ้นมือ แล้วก็เขาด้วยชาร์จ
หายเนาะ
ผ่านแหละ
เสือดำเสือดำ
แย่ละ
แต่ถ้าเสือดำไม่ไล่ห้าน่าจะเก่งกว่านี้ ตัดไล่แทงกูมา ยังไม่ทิ้งเหรอสลิปนี้
สกิล บาย
มึงแกะอันใหม่เออ
สกิลแหวนทิ้ง
เท่าไหร่เนี่ย
11 เกต เกตศูนย์ได้อยู่ในใบบวกเกตบวก4จะได้แค่บวกได้กับบวกคริ
มีคนเล่นเกี่ยวทองแดง
ก็เทคเล็บบุญ โซบัส
ที่ว่าผมมีมาสามใบเนี่ย
เจ็ด
เทคมันทำอะไรได้อะ
นี้เมื่อเธอได้มีไปรษณีย์
จั่ว
จั่วสาม
ดิถ้า
ดิแรงตัวสอง
ดิฟแลนเออถ้าดิฟเป็นแลนจะได้จั่วสอง
ถ้าไม่ดิ้นแรง ที่สอง
โอเค
ยี่สามรู้สึกว่าแรงอยู่
อ่ะเป็นตี
แปะสองใบ
สามได้
25
25 3 ได้
มันก็บวกบวกลบลบไปเรื่อยๆอะ
ใช่
จริงๆนะ
32 2ได้
สิ่งที่ผม
37
ใช้ไม่ได้
ใช่ดูก่อนมันใช้เทิร์น
ไม่ต้องใช้ไอ้สัตว์ไม่ใช่เด็กนักเวทอ่ะ
ไม่ใช่เทิร์นเพื่อน เทิร์นเพื่อนนี่แทบจะไม่ได้เล่นเลยนอกจาก
13เลย
ไม่มีแรงพอ
ย้ายเป้าอ่ะไปยิงอ่ะ
อีกข้าง13เหมือนกัน
ใช่
แล้วถ้าแรมนำ
คีพลัง
แรมนำเนี่ยเล่นอะไรวะเล่นมอนยักษ์เหรอ
ได้
เล่นเวทอ๋อเนี่ยมีเวท เล่นเวทได้เป็นภูมิมีเรนเมจมึงมีเรียนเมจยัง
เรียนอนิเมะไม่มี
อาร์ตใหม่ถูก
เข้า
ผ่านเลย
แล้วราชานี่ทำอะไรวะ
แสน
ไม่ราชาก็
ก็เล่นได้
โอ้ย
ก็เล่นอยู่แล้ว
ในตู้
เซล
ก็เฮียราชาหายไปคนหนึ่งกูจะเล่นตัว
เมื่อลงเปิดห้า
เด็กกูไม่ได้
ใช่ ว่าอยู่ลืมไง
กูขี้เกียจต้องมาคอยใส่ใบย้ายเป้าไอ้เหี้ย
แค่เราลงรอบแรกลืม ที่สามเข้าโซ ผมว่าเป็นด้านแล้ว
แต่ของมีใบที่อยากจะใส่เพียบเลยยัดแม่
ที่สามเข้าโซ คอลงมาได้
สี่
คอเชน
ตอนแรกกูจะซื้อแล้วมันบอกว่ามันแกะได้อีกตัวหนึ่งกูบอกกูเอา แล้วมันก็จะขายแต่กูบอกว่า
คอเชนสี่
มึงไม่ลองใส่เด็กตัวเองดูอะ เท่านั้นเลย ติดใจเลยมันมีสายสวยคุมเด็กอะ
คออีก
ไฟนอล
LE ไม่ต้องใส่เลยต้องใส่อยู่แล้ว
ไม่ต้องใส่อยู่แล้ว
มันต้องเสิร์ชมัน
12 ตอนนี้ครับ
จบด้วยมอนอะ แล้วมึงไม่มีใบที่บอกว่าแจกอินเฟกทั้งเด็กแบบของมอสอะ
กูหายไปนานแล้ว
พลังแหวน 12 ขีด
หายได้ไงวะ
หาย
ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าใครยืมหรืออะไรอย่างแล้วครับ
ขี้แวน
หาย
พลังให้
ยืมไอ้มอสดิเพราะว่าไอ้มอสไม่ได้เล่นเด็กฟ้าเขียวแล้ว
นี่มอสก็หาอยู่ ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าเจอยัง
เอา ลูกนี้เก็บของไม่รู้ ของจะใส่เยอะ สกูต
อีกคนนี้17 ตีเสร็จเข้าโซ่ คนนี้เข้าโซ่ สกิลแทรอเป็นเกณฑ์3เข้าโซ่ คาร์ดบัต ทิ้งมือ2ใบ ไว้ไม่เคยเรา ไม่เสียถูก จอด สกิลแฮลลงสนามเปิดห้า แล้วก็รันไปเข้าสู่
โคตรชอบ
12 1ไนท์
ปล่อย
20
23
อ้าว
เอาอะไรอ่ะ
แย่
ดูแล้วเผื่อมีของใหม่ๆไม่
ตีเสร็จเข้าโซน
แค่ตรงนี้แม่งก็เต็มละ
สกิลแวน
พอมันเป็นเลขแลนฟอร์มไง
พัตบานหนึ่ง
พอมันเป็นเลขแลนฟอร์มต้องแรงขั้นต่ำอย่างน้อย42เลยนะเว้ย
ทิ้งมือสอง
นี่กู40เองดิสเนี่ย
40ก็ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะไอ้เหี้ยเนี่ยมันเด้งแรงจากหลุมได้เรื่อยๆแรงมันก็
ไรเชลซี
ใช่
กลับมาใหม่ แต่ถ้าไม่ใช่เด้งที่เด้งแรงจากหลุมได้ต้อง42ถึง45แล้วของเล่นมันจะน้อยลงเรื่อยๆ
เอ็งแพ้ใบฟ้าเหี้ยนั้นมากมาก
ตีแหวน
ไปไหน
20 1ได
ใส่แรงทีละใบ
โอ้ไม่ค่อยมีใครใส่ มีเต้คนหนึ่งกูคนหนึ่งแต่ว่ากูไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่แล้ว
นี่ใช้
เช็คดรอ
มึงก็
นี่ใช้
ทิกเกอร์พลังคนนี้จวน
นี่ใช้
ใส่ไว้
เอาจริงแบบใบนั้นมัน
ตีเสร็จ
ไม่ได้เอามาเอาสิ่งนั้นเลยพอมาแค่ไล่สองมันได้จั่ว
ใช่
เข้าสอง
คุ้มอ่ะ ถ้ามีเพื่อนเล่นเขียวคุ้มมาอีก
กูเล่นเขียว แต่กูเล่นแบบ อารมณ์ก็ตั้งไว้ข้างหลังแล้ว
นี้
ไม่ใส่แลนเซอร์เวล ไม่เห็นความสำคัญของแลนเซอร์เวล
แดงดำ
กูเซอร์เวลติดเดเวลเลอร์2เกมเลยวันนี้
แดงเขียว
ลูกรัก
เขาเป็นจิวถูก สกิลจิวเมื่อลงจากโซน
แลนเซอร์เวล
เอาเรียงไปเข้าโซน แล้วก็คอตัวหนึ่งที่ไม่ใช่เกรดสามไอ้ที่ไม่เกรดสองลงมา
อันนี้คือจะเอา
คอเป็นเชลซีไป
ไม่ยังไม่ได้คิด
มันคืออะไรวะใบญี่ปุ่นไงสเกะ
เอ่อ
ไอ้ชั้นนี้เวลามอนลงสนามจั่ว แต่ก็น่าจะเอาออก
อันนี้จะโดดมาทำไมวะ ตีไม่เข้าเลย
มือโล่งอ่ะเด้งมือจั่วเอาจั่วได้นี่ว่าเจ๋งสุด
สองตัวนี้บวกหมื่น อ๋อคนนี้ได้หนึ่งทิกเกอร์เมื่อกี้ได้ดรอ
ถมหลุมถมหลุม
แต่คนนี้ไม่มี คนนี้ตี14 24
เฮ้ยเดี๋ยวนะ จั่วและดิส
27
จั่วก่อนแล้วก็ดี
ดิดก่อนแล้วค่อยจั่ว
กูใส่เด็กกูได้นี่หว่าเพราะบางทีเวลากูจั่วพวกมอนที่กูอยากให้อยู่ในหลุมแล้วกูไม่มีอะไรดิสไอ้นี่มันดิสได้นี่หว่า
19 24 27 ไม่เข้า
กูเอามาเพื่อกดเทคเดียว
ตอนที่แรงจั่วสองปะ
ใช่
27
แต่มันบอกว่าดิสอะไรก็ได้แต่ถ้าดิสแรงจะได้จั่วสอง เออว่ะกูไปซื้ออาร์ติเฟกมาใส่ดีกว่า เอามาดิกเอามาดิกมือเพราะกูไม่มีของดิกมือกูชอบใช้ไอ้พวกเหี้ยขึ้นมือ
27 27เอาคนนี้เข้าโซ่เลย ขอโทษครับ
ใส่หมดเลย
คนนี้ตีวืดปึ๊บ
ทุกใบดี
เข้าสู่
เหี้ยเลย
ที่เกียร์ไม่เกี่ยว สแต็ก เกียร์สามขึ้นมือ เอาเชลซีขึ้นมือ
ต้องใส่พวกนี้ด้วยเนี่ย
เข้าไปชาร์จ
ใส่โนโมตี้ด้วย
พีทหา
แล้วก็ผ่านเถอะ
ไอ้นั่นให้พี่หน่อยดิ รู้สึกยังไม่มี คอสามกูอยู่ในไหน
ใส่โนโมตี้ด้วย
ไม่มีอะไร
ห้าใบขึ้นมือ
ขาด
มือน้อยน้อย
ไอ้เหี้ยที่ว่าแซกแลนแล้วแลนลงมามันเป็นแลนลงมาไม่ต้องแถบอ่ะ
มือบางบาง
รู้ละแป๊บนึง
กูรู้เอ็นเร restoration ก็ข้อสามเอ็นแซนไง restoration ไม่ใช่เหรอ
ดีฮัลโหล
อ๋อฮัลโหล ดิกมี ฮัลโหลฮัลโหลไม่ดีอ่ะ เอ็น restoration ดีกว่า
ฮัลโหล
อันนั้นมันบอกว่า search สอง
บอกแล้วอย่าเชื่อ
land ใช่ไหมแต่ถ้ามึงมีมอนพลังสี่ได้ search สาม land เหมือนกันเลย
ไม่มี ไม่รู้อยู่ไหนมันมีอะไรต้องหา
อันนี้ไม่มีเหรอ
นี่เลย
มึงได้สาม land เลยแต่ว่ามึงต้องมีมอนพลังสี่ ซึ่งบนบอร์ดก็ไม่น่าจะยากสำหรับสีนี้มอนพลังสี่
แค่ไอ้เหี้ยไล่สามไอ้เหี้ยนั่นก็
เดี๋ยวเราต้องทำ
ไอ้เหี้ยนี่ก็เกินแล้ว
ที่นี่ต้องเอาออก
จำได้กูเห็นอยู่ในใบนั้นนะ
ไม่ต้องใช้
ไล่สาม แต่มัน สีเขียว
ที่ไม่น่าใส่
45,000 2 ที
45,000
มันจะเล่นไปเสร็จยากถ้าพี่ได้
เลย
เสร็จพี่จะ
แล้วมึงไม่ใส่ก้อนเขียวตีโดนเปิดเอามอนกับแลนแปะสนามอะ
32 37 42
แรมเด้งไม่ต้องใส่
47
ใช้
ผ่านเลย
เผื่อว่าบางทีแถบเอาไปแลนลงไปใช้ใหม่อีกรอบไง เพราะว่ายังไงที่มีแปะแลนเยอะอยู่แล้วที่พยายามใส่ ใบแปะแลนให้เยอะ
มันไม่ใส่ก้อนเขียว หกแทมเพิลตีเข้าเปิดเอามอนกับแลนแปะ
เจ็บพวกนี้ไม่ต้องใส่เลย
ขอเลย
ก้อนเขียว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 
แล้วก็
เราเน้นเร็วหน่อย
คอร์หนึ่ง
ตีก่อน17
ไอ้เหี้ยนี่ถือว่าคอร์อะไร
เอาเก้าเลยยังไงเดี๋ยวมันได้ลดอยู่แล้ว
เข้าโซ่
คอร์เก้า อยู่แล้วคอร์เก้า
17
ตังค์ไม่แน่ใจนะเนี่ย
แล้วมึงไม่ใส่
เดี๋ยวมันจะมาอีกสองเวฟจากแวนใช่ไหม
คาลติเวทคอลอซัสอ่ะ
มีอยู่ในนี้เนี่ย
อ๋อ
ตัวเกรดสองแต่ว่าไม่มีแรง
ไม่ใส่แลนเซอร์เวลจริงดิ
แสดงว่ามาได้แค่สองเวฟ
ไปแล้ว
ไม่อยากใส่แลนแท็บให้มาก
แล้วแลนเซอร์เวลมันติดชื่อไง มึงไม่เข้าใจจริงเลย
12
ไม่อยากใส่แลนแท็บให้มากไง
สองได้
ผมได้ถมหลุมด้วยนะ
เช็คหนึ่ง
ไม่ใช่เด็ก
ไม่น่าใส่
ถมหลุมเหมือน
ไม่ได้ พลังไว้
ทำไมไม่มีใครเห็นความสำคัญ ของแลนเลย
70 กระดับหนึ่ง
มึงพลิกเกมให้กูโคตรหลายเกม
คอสองใบ
สี่ใบ เอาไว้ไปแลนไม่เป็นไร เพราะว่ายังไง
จะลงมาบวกหมื่น
ได้อยู่แล้ว
ตีมันลงมา
อยากให้แลนอยู่สัก
ไม่จะตีแล้ว
ใบ
23
อยากให้แลนอยู่สักสี่ใบ
สอน
27
ใส่
เข้าศพ จับเทิร์นอาร์พีเอลสเต็ป
ไม่ต้องใส่
หยิบเกียร์สามขึ้นมือหนึ่งใบ
ใส่ปกติแต่บาร์ที่ไม่ต้องใส่
หยิบเชลซีขึ้นมือแล้วก็เคาน์เตอร์ชาร์จ ผ่านเทิร์น
ไม่ต้องใส่ก็ได้ ใส่ ใส่ ใส่ใส่
แล้วสี่
ที่นี้โกงสัตว์เลยไล่สองแลนฟอร์บวกหนึ่งให้มอนทุกตัวบนบอร์ด จ่ายห้า double เม็ดบนมอนทุกตัวบนบอร์ด ทำไมมันโกงจังวะ
เพิ่มเม็ดด้วย
เบิ้ลเม็ดทุกตัวให้มอนบนบอร์ด landfall วางเม็ดให้มอนทุกตัวบนบอร์ด
ห้ามเลี้ยง
ไม่แลนฟอร์มันแปะไม่ได้แปะได้ตัว
แล้วก็
28
เดียวเนี่ย ออนทาร์เกต
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยดับเบิลน่ะทั้งบอร์ด
หนึ่ง
อ๋อเออว่ะ
ไอ้เหี้ยแมนเก่งเกิน
แล้วมึงไม่คิดว่ามึง landfall เยอะบ้างเหรอ
ก็ตั้งใจจะทำแบบนั้นเลย
มันไล่สองเองนะ
คีพลัง
ใช่ที่มันดีเพราะมันไล่แค่สองเอง
มึง ก็ไล่สองแล้วพอสมมติมึงลง turn สอง turn สามมึงก็สแปมตัวนี้ตัวใหญ่ๆตั้งแต่แรกเลย
ทำไม เล่นสายวายแต่ตัวคุยโดยเป็นโคโรเจ็ตวะ ไอ้เชี่ยตัววายไม่มาเลยเฮีย
นี่ไม่ต้องใส่หรอก
ไม่ได้ใส่เล็กตีด้วยไม่งั้นคุยได้ตั้งแต่เธอนู้นเลย
ถ้ามึงใส่ตัวเนี้ยมึงจะใส่ไล่สี่เหมือนกันแต่ว่า
ผมรู้สึกว่า
tap ได้ทุก turn เลย
คีไม่ work จริง
tap search บอล search ไปก็ได้มาอีก
มันไม่มีไง
บวกพี่อ๊อฟมี